อ่ะสวัสดีครับมาอยู่กับเกม Fate Grand Order วันนี้จะมาเปิด ตู้การันตี จำไม่ได้แล้วว่าตอนญี่ปุ่นเนี่ยมันเรียกชื่อตู้การันตีนี้ว่าอะไร มันจะเป็นตู้การันตีที่รวมทุกตัวละครที่เป็นตัว limited นะอยู่ในตู้ จริงๆผมบอกแล้วว่าตัวที่เป็นตู้ limited ก็อยากจะเปิดหาทุกตัวอยู่เหมือนกัน อ่ะซึ่งแน่นอนว่าใช้เพชรทั้งหมด 12 เม็ดนะจำไม่ได้ว่าญี่ปุ่น 12 เม็ดเหมือนกันไหม <laughs> ลืม อ่ะก็คือเปิดแล้วจะได้5ดาวเนี่ย1ตัวแน่ๆเป็นการันตี แล้วก็4ดาว1ตัวนะซึ่งไม่รู้เป็นตัวอะไรเหมือนกันก็ อ่ะ ไปเราเปิดกันเลยดีกว่าอย่าไป รีรอ <laughs> มี loading ด้วย มี loading แสดงว่าเป็นตัวซ้ำจริงหรือเปล่า ใบแรกก็จัดไปอิ่มๆข้าวเผ็ดโคตรเผ็ด 2 เม็ด4ดาวทั้งคู่รู้สึก ช่วงหลังก็ไม่ได้เปิดกาชาเฟรมเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้มีตัวอะไรที่ อยากจะเปิดหา มีโกเมต้าด้วย ดาว ช้าสักหน่อยก็ น่าจะมาแล้วมั้ง3เส้นด้วยทอง ปึ๊บยังไม่ทองแลนเซอร์ โอเค ได้อะไรนะ ก็ยังไม่ทองแอสซัสซินเปรี้ยไหมเนี่ยไม่เปรี้ย จะเป็นตัวที่ยังไม่มีหรือเปล่าเป็นตัวซ้ำ เส้นอีกแล้วขอฟรีลุงได้ไหมดูแล้วไม่มีประโยชน์ <laughs> อยากปลด5ดาวจะได้ไปทำคอมโบ เล่นอะไรได้หลากหลาย เป็นเส้นอีกแล้วตายแล้ว5ดาว5ดาวกูอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห ตายแล้วออกแต่พี3ดาวนี่มัน การันตี5ดาวใบเดียวปะเนี่ยโอ้ยทองแล้ว คลาสคลาสคลาสเซเบอร์โอ้โหชิบหายแล้วใครวะโอ้โหยังไม่ใช่4ดาวเดียบูท โอ้ โหนึกว่าได้เซเบอร์ตัวอะไร ตายเถอะ ทอง ไม่ทองฮะ อาเชอร์ บิลลี่เดอะคิด ไม่ใช่บิลลี่เดอะคิดลืมชื่อละ ไป อุ้ยไม่ทอง ตาย ทองแล้วคลาสเซเบอร์อีกแล้วอะไรวะเนี่ย โอ้ชิกกี้ <laughs> ลูกรักจัดจัด โอเค ชิกกี้ก็ชิกกี้ <laughs> ไอ้หนุ่ม จริงจังวะเนี่ยชิกกี้โอ้โหเติม400 บาทเพื่อได้ชิกกี้อีกรอบ โอเค แต่ว่าตัวนี้ได้ชิกกี้มานะ ก็
やあ、いらっしゃいだね、マスター。
ไปเลย NP2 โอ้โหเป็นเซเบอร์เฉยเลย กี่ร้อยไปละอุ้ย ว่า NP2 ชาลโนเคียวไคเป็นสักหนึ่งทีดีนะเดี๋ยวมีอัพ skill ทำให้ชิกิเล่นง่ายขึ้นเยอะ ตอนนี้ก็ รอไปก่อนนะ <laughs> perk ที่แข็งแกร่งของเจ้ายังไม่มา
そろそろクエストに戻る？
โอเค ก็น่าจะประมาณนี้กับตู้การันตี
いいよ。その代わり、戻ってきたらまた新しい話を聞かせてほしい。